สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีปี 2564 ปีวัวเนาะ ปีวัวทองนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ คล่องตัวทุกประการทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆนะคะ ปังๆตลอดทั้งปีเลยนะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่ไม่ดี ความคิดไม่ดี ความคิดในด้านลบ อะไรอย่างเงี้ย ทิ้งไปเลย ทิ้งไปกับเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เริ่มใหม่ คิดดีทำดีนะคะ เริ่มใหม่ชีวิตใหม่นะคะ เราก็มาเริ่มต้นกับการลดหุ่นใหม่ ปีนี้ฉันจะลดหุ่นนะคะ สำหรับหลายๆคนที่พูดว่า เอ้ย เดี๋ยวปีหน้า เมื่อวานก็จะมีหลายๆคนว่า เดี๋ยวปีหน้าค่อยลดหุ่น ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าปั้นหุ่นใหม่นะคะ วันนี้เริ่มปีใหม่แล้ว เรามาเริ่มปั้นหุ่นกันนะคะ โอ๊ยหนาว <laughs> หนาวหนาว หนาวแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเช้าดูข่าวเนาะ โควิดมาเพิ่มขึ้นกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ โอ้ยหนาวจนจมูก สวัสดีค่ะ คุณสมบัติ สวัสดีค่ะ ใช่ แม่ค้าคนสวย ใช่ค่ะ สวยและรวยมากนะคะ สวยขึ้นด้วยโบต้าพีจริงๆนะคะ ซื้อให้ญาติพี่น้องนะคะ คุณแม่บ้านทานได้นะ ให้ญาติพี่น้อง ให้ลูกให้หลาน ให้คนในครอบครัวทานได้นะคะ คุณสมบัตินะคะ ซื้อทานเองก็ได้นะคะ ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ ซื้อให้คุณแม่บ้าน ให้ลูกให้หลานนะคะ ได้หมดเลย ได้ทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กินแล้วสวยนะคะ หุ่นดีด้วยสวยด้วยนะคะ อีกที่สำคัญเลยคือป้องกันโควิดได้ดีมากๆแล้วนะคะ ป้องกันโควิดได้ดีมากๆ เพราะสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่ ใครที่ โอ๊ย ฉันที่ชอบบ่นว่า โอ๊ย ฉันอยากลดความอ้วน กินอะไรก็อ้วน ลดเจอกินยาลดความอ้วนมาทุกขนาดแล้วนะคะ ก็ยังอ้วนอยู่ ก็ยังโยโย่กลับมานะคะ นี่เลย ตัวนี้เลย กาแฟ เอ็กซ์พัทคอฟฟี่ และโปรตีนโบต้าพีนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ ทุกท่าน ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ ดูแลหุ่นด้วย ไฮโดรไลท์ ระบบไฮโดรไลท์นะคะ สกัดนะคะ สกัดจากถั่ว เป็นโปรตีนขนาดเล็ก โมเลกุลขนาดเล็กจากถั่ว 4 ชนิดนะคะ ที่ไปทำปฏิกิริยาร่างกายของเราจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ตัวเนี้ยลดความอ้วนนะ ทีนี้คือลดไขมันนะคะ ลดไขมัน เรามาลดไขมันส่วนเกินในร่างกายให้เป็นกล้ามเนื้อกันนะคะ เมื่อเราน้ำหนักลดลงนะคะ ความมั่นใจสุขภาพร่างกายเรื่องกระดูกอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้นเนาะ บางคนเขาก็จะไปคิดว่าเอ้ยน้ำหนักเยอะ แล้วเขาทำให้เขาปวดกระดูกปวดหัวเข่าเดินก็ไม่ถนัดเดินก็อุ้ยอ้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน ทีนี้เราก็มีตัวช่วยดีๆนะ บางทีเราเห็น ตัวที่ทำให้เราอ้วนเลยเนี่ย ตัวที่ทำให้เราอ้วนเลยนะ คือน้ำอัดลมนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอาหารประเภทแป้ง พวกขนมปังสีขาว แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย ซูชิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดี เราไม่ได้กล่าวหานะ เราฟังคุณหมอมา นะคะ พวกที่มีน้ำตาลนะคะ อาหารที่เป็นแป้งมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เรามีพุง ใครที่มีพุงน้อยพุงเยอะพุงน้อยพุงหมาน้อยนะคะ เราสามารถ ทำให้เขาลดลงด้วยการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเรากินตัวนี้ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยนะ จะเป็นอะไรที่ลดหุ่นลดความอ้วนลดความอ้วนได้เร็วมาก ลดความอ้วน ลดหุ่นนะคะ ลดเซลลูไลท์ ลด กระชับกล้ามเนื้อ จากที่เราอ้วนด้วยไขมัน อ้วนด้วย อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถลดได้ อ้วนด้วยกรรมพันธุ์ก็ได้ อ้วนหลังคลอดนะ อ้วนหลังคลอด อ้วนกรรมพันธุ์นะคะ อ้วนด้วยการที่เรากินเยอะสะสมไขมัน แล้วก็คุณแม่ผ่าหลังคลอดก็จะทำให้เราอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน คุณแม่ผ่าคลอดที่ปวดหลังปวดอะไรเงี้ย ปวดท้องประจำเดือนนะ ได้หมด ตัวนี้ช่วยได้หมดจริงๆนะคะ เป็นเบาหวาน เป็นความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือด เป็น ทาลัสซีเมีย เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ทุกคน เป็นไม่ว่าจะเป็นโรค กับกระเพาะอาหารอักเสบ หรือ เขาเรียกอะไรนะ กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นริดสีดวงทวารหนักนะคะ ทานโบต้าพีแล้วคุณจะทุเลาการเป็นการ ริดสีดวงทวารหนัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วยในระบบการขับถ่ายได้ดีมาก ใครที่ไม่ค่อยถ่ายท้องอืดกินอาหารก็ไม่ย่อยนะคะ โปรตีนตัวนี้ไปช่วยปรับระบบภายในของผู้หญิงหรือของร่างกายเราอะให้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำไมปุ้ยถึงพูดได้นะคะ 1 มีนายแพทย์มายืนยัน 2 แม่ปุ้ยเป็นทุกอย่างที่ปุ้ยพูดมาแล้วคุณแม่ก็ทานตัวนี้แล้วคุณแม่ดีขึ้น ทำไมคุณแม่ทานตัวนี้แล้วดีขึ้น แม่ทานทุกอย่างเลย แม่จะไปหาหมอว่าแม่เป็นกรดไหลย้อนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วแม่ก็ซื้อยามากินแล้วแม่ก็ไม่ มันไม่หายขาด มันจะทุเลาแค่ตอนกินยา แล้วพอหมดฤทธิ์ยาแม่ปวดต่อ แม่ไม่หายขาดนะคะทำไมปุ้ยถึงได้กล้าพูดว่าตัวนี้กินดีเพราะแม่ คือบังคับแหละบังคับให้แม่กินนะคะแม่ก็กินตัวนี้แม่ก็เลยหยุดยาหมอต่างๆยาปฏิชีวนะที่แม่ไปซื้อจากคลินิกว่าแม่เป็นกรดไหลย้อนแม่เป็นริดสีดวงแม่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ก็เลยเพราะว่าอะไรเพราะแม่ได้ตัวนี้ไปแม่ได้ตัวนี้ไปทานแล้วแม่ดีขึ้นมากๆแม่แข็งแรงขึ้นเยอะด้วยกระดูกขาจากที่แม่กินน็อกซ่านะตอนนี้แม่ไม่กินน็อกซ่าแล้วนะคะ ปลื้มมากเราก็ไม่อยากให้แม่กินน็อกซ่าหรอกอ๋อสวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะพี่พรค่ะขอให้ชีวิตปีใหม่ของทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะอะไรที่ร้ายๆทิ้งมันไปกับปีเก่าให้มันไปกับปีเก่าเลยนะ อ๋อขอบคุณมากค่ะอนุโมทนาบุญค่ะน้อมรับบุญที่พี่พรได้สั่งสมมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนะคะหนูน้อมรับหมดเลยนะคะ นะคะแล้วก็หนูก็น้อมนำบุญทุกๆบุญที่ได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันให้ทุกคนนะคะได้มีความสุข นะคะในชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีความสุขความเจริญคือ เราไม่รู้หรอกบางที คือยังไงล่ะ เราก็ทำบุญแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระแต่กำลังบุญของเราจะมากจะน้อยเราก็ขออนุญาตอวยพรนะคะถ้ากำลังบุญเราไม่มากพอที่จะอวยพรใครได้ก็ขออภัยเนาะแต่ก็อยากเป็นคำพูดดีๆ อยาก นำเสนอคำพูดอยาก มีอารมณ์ดีๆเป็นแบบสิ่งดีๆอ่ะที่ทุกคนมองมาแล้ว มองเรามาแล้วเรามีความสุขมีความบันเทิงใจมีความ อิ่มเอมใจสว่างสวัยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมองมาแล้วห่อเหี่ยวอ่ะทำไมปุ้ยพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีพูดแต่สิ่งร้ายๆอะไรเงี้ยคือไม่เอาเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเนาะเราอยากเป็นความสุขให้ทุกคนที่มองมาแล้วแบบเฮ้ยเราสดใสเรามีความสุขเรามีความสุขกับ สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรา ค้าขายสิ่งที่เรานำเสนอทำไมเรามีความสุขกับสิ่งนี้เพราะว่าตอบโจทย์ให้ร่างกายให้ชีวิต ได้ดีมากๆให้สุขภาพเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้สุขภาพนอกจากตอบโจทย์ให้สุขภาพเราแล้วยังตอบโจทย์ให้สุขภาพแม่เราพ่อเราเห็นไหมมันมีความสุขคูณ2เลยนะคะ นอกจากความสุขให้ตัวเองแล้วยังเป็นความสุขให้พ่อแม่ความสุขให้ลูกด้วยนะคะถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะลูกปุ้ยจะเลือดกำเดาไหลแล้วนะเพราะว่าหนาวจัดร้อนจัดลูกปุ้ยจะเลือดกำเดาไหลทั้งพี่ทั้งน้องเลยไม่รู้เกิดจากอะไรเนาะ ทีนี้เราก็ให้กินโบต้าพีไปนะคะตอนนี้ก็ไม่ว่าจะร้อนจัดจะหนาวจัดมาเลยลูกรับไหวลูกไม่ค่อยเป็นหวัด เนื่องจากลูกได้รับโปรตีนที่เพียงพอเด็กอ่ะทุกคนเด็กอ่ะไม่สามอย่าว่าแต่เด็กเลยเราอ่ะยังกินโปรตีนไม่เพียงพอในระหว่างวันเลยวันวันหนึ่งกิน ไอ้นี่ไหมอ่ะวันวันหนึ่งกินเนื้อสัตว์กินไข่กันไหม กินอกไก่กันไหมกินไข่วันละกี่ฟอง แล้ววันวันหนึ่งอ่ะกินผลไม้กันไหมไม่ อย่างปุ้ยเนี่ยไม่ค่อยได้กินผลไม้เลย ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ด้วยยิ่งหมูไก่ไม่ค่อยกินจะชอบกินผัก ชอบกินผักก็คือไม่ใช่ทุกชนิดนะ อย่าง ผัดกะเพราก็จะกินอะไรนะปลาหมึกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบกินแบบผัดกะเพราหมูอย่างเราไปกินเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ผักมันก็เขาก็ใส่ให้แค่นั้นนะคือระหว่างวันอะเราไม่สามารถกินโปรตีนเท่านี้กรัมต่อร่างกายเท่านี้ กิน วิตามินซีเท่านี้กรัมต่อร่างกายคือเราไม่สามารถไงคะ ด้วยภาวะสังคมภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราต้องไปนั่งทำงาน ในสภาวะที่เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะ มานั่งทานอันนี้อันนู้นอันนั้นเราก็เลยมีตัวช่วยไง ชงฉีกชงดื่มนะคะฉีกชงดื่มแค่นี้ง่ายๆเองเห็นไหมผิวใสขึ้นหุ่นดีขึ้น ใช่ไหมเมื่อระบบภายในดีเลือดลมมันก็ดี บางคนอ่ะเป็นฝ้าเพราะเลือดทำ เป็นฝ้าเพราะเลือดทำเพราะอะไรนอนน้อยนอนดึกกินอาหารไม่เพียงพอขาดสารอาหารกลัวอ้วนอดอาหารใช่ไหมก็ทำให้เราขาดสารอาหารพอขาดสารอาหารก็ผิวไม่สวยและอ่อนแอและเป็นลมมั่งเป็นอันนั่นมั่งเป็นอันนี้มั่งสรุปแล้วอ้วนขึ้นกว่าเดิมเพราะไปอดอาหารอดอาหารเย็นใครเคยทำบ้างคะว่าหุ้ยฉันลดความอ้วนน่ะ เดี๋ยวพอหลังเที่ยงปุ๊บนะพอหลังเที่ยงอ่ะ พอหลังเที่ยงเราไม่กินเลยเลยเรากินแต่น้ำกินแต่นมนะคะ นมอ่ะนมจืด2กล่องเท่ากับน้ำตาลน้ำอัดลม1ขวดนะน้ำอัดลม1ขวดลิตรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่านมจืดไม่มีน้ำตาลแล้วไม่ทำให้เราไม่อ้วนนะอันนี้ปุ้ยฟังมาจากหมอนะคะวิจัยมาแล้วว่ามีน้ำตาล ของขวัญปีใหม่ขอบคุณมากค่ะ ไลฟ์สดเลยคุณป้าจันให้ของขวัญปีใหม่
อันนี้ให้อาจอ
<laughs> ขอบพระคุณมาก
หนูทุเรียน
อันนี้ โอ้มันยังไม่ได้ไปไหนเลยเดี๋ยวไปซื้อหาซื้อของขวัญปีใหม่ให้มั่ง <laughs> ขอบคุณแกะดูเลยนะไลฟ์สดไลฟ์สด
หนาว
ว้าวทุกค
เอารถไปของเขา
น ทุกคนนี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารัก
แม่พอน้องมาก็บ่นพอน้องไม่มา
ทุกคนผ้าพันคอ น่ารักได้อีกดีออ
ยืนตรงนี้มันอุ่นนะแม่ ต้องใส่กับส่วนตัวแม่ แม่เลี้ยงตัวหน่อยนี่ใส่ก็ได้นี่
สวยมากทุกคน
โอ้
Dior
ใส่
ที่โรบินสันมี Dior แล้วเหรอคะซื้อที่ไหนมา ซื้อที่ไหน
สั่งเน็ต
อุ้ยขอบคุณมาก
เออฟังเรื่องแก้วดีจังเลยเหรอแล้ว
แพงจังเลยไม่เคยใช้ของแพง
ไม่ใช่ของแท้หรอก
ไม่เคยใช้ของแพงแพงจังเลยโอ้อันนี้สวย
นี่ไม่ข้าวที่ว่ารวยแท้ อันนั้นสวยกว่า
ไม่ เอาป้ายออกได้ไหมอ่ะ Dior ชนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่า
ไม่เอาเราเหอะเราไม่เอาป้ายออกแล้วเขาจะได้รู้ว่าเป็นของ Dior อะไรอย่างเงี้ย สวยสวยชอบจังเลยลายสวยมากลายสวยมากนะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆเห็นไหมได้โบแถมโบผูกผมด้วยน่ารักจัง
อะไร แม่ของเพื่อน ของน้องอะของเยปุ้ย
นะคะได้พอดีเลย
ชอบแบบว่า
<laughs> อืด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 แอบแอบก่อน
น้องจะกินปะ
นะคะสวัสดีค่ะนี่ยังกินไม่หมดเลยเราเห็นไหมโชคดีปีใหม่นะคะได้ของขวัญสวยๆสวยมากพอดีเลยอ่ะ
คืออะไรวะ
พอดีเลยอ่ะ
เนี่ย
สวยงาม
อุ้ย
เราไม่เอาป้ายออกนะ <laughs> เราใส่อย่างนี้เราไม่ซักด้วย
เราไม่ค่อยเหอะ
ไม่เหอะค่ะเดี๋ยวใส่ไปอยู่เวรเลย ใส่ไปอยู่เวรใส่นอนเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเอาแกนเห็นนะเอาแกนจะต้องเอาไปแบบว่าพันแม่สวยอะแม่สวยอะเอาแกนเอาแกน <laughs> เริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วนะ
มาก
เริ่มกลับมาหนาวอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ
แม่แปลชื่อหน่อย
ว้าวมีบัตรด้วยบัตรนี้ต้องใช้ไหมคะ ไม่คือต้องใช้แบบว่าสะสมอะไรปะเขา มีบัตรให้ด้วยเอาประดับเอาประดับกระเป๋าเก๋ๆว่าเรามีบัตร Dior <laughs> น่ารัก หนาวไหมคะ เริ่มหนาวแล้ว เมื่อวานข้าวแกงบ่นกับเอาแกง เล่นสองคนไม่สนุกเลยอ่ะพี่น้ำปั่นไม่มาบ่นกัน นั่งบ่นกันสองคน
แหม แล้วข้าวก็ดีแท้ๆเลย
พี่น้ำปั่นไม่มา
ยายเขียวให้มาบอกว่า รองเท้าที่มีอยู่อ่ะใส่ขับรถไม่ถึง อยากได้สูงสูงถอดให้เลยอ่ะ
ได้ใจจริงๆนะคะทุกคนนั้นจบไลฟ์เพียงการเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะได้ของใหม่และเฮอของใหม่บ๊ายบาย
อืม ดีจังเลย อันนี้มาขายไว้ในบ้านทวดได้ไหมเอาออกบ้านได้ไหมคะ
สวยปะสวยไหมสวยเนาะใช่ไหม
ได้เดี๋ยวมัน
สวยมาก
เอาคันนี้มาทำให้พี่ต้าต่อ
สวยมากเห็นไหมเราเฮอเราเฮอ
ให้พี่กีตาร์สอนอ่ะพี่กีตาร์สอนน้องก่อนเนาะ พี่ต้าเก่งคณิตนะ
ผู้ควรค่ะ
พี่ต้าเก่งคณิต พี่กีตาร์เก่งคณิต ย่าเอาสักผืน
ดีอาร์สวยมากสวยมากสวยมากนะคะสวยแล้วก็สีสวยด้วยเนาะพี่พรเนาะสวยสวยนะคะ
เห็นไหม
สวยมาก จบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะไปอยู่เวรแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่ปีใหม่ย่า